โอ้โห ดูดูดูโอ้ ว้าว สีมันแบบแจ่มจรัสว้าวมากอะ
เลิศค่ะเลิศผ่านไหมคะ
ผ่าน
อือหือ Lucky Fam Channel สวัสดีค่ะทุกคน Lucky Fam Channel นะคะ วันนี้พบกับช่วงเรื่องกินขอให้บอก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 
บอกบอกบอก
วันนี้เราจะมาทำลูกอมยืดได้
ว้าว
ยืดได้ยาวเฟ้ยเหมือนหนังสติ๊กเลยนะ
โอ
คุณเคย้เคยยิงนกป่ะ
ไม่เคยไม่เคยฆ่าสัตว์หรอก
ว้ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่จริง
อืมแล้วเคยกินลูกอมยืดได้ไหมคะ
<laughs> ลูกอมยืดได้ไม่เคยนะ
เคยกินแต่แบบยังไงอะมัน
หนึบหนึบหนับหนับ
หนึบหนึบอ๋อแค่หนึบหนึบหนับหนับใช่ไหมแต่วันเนี้ย
ใช่
จะมาทำลูกอมยืดได้และอร่อย
ว้าว
มากๆด้วย
ว้าวอยากกินแล้วอ่ะ
อยากกินจริงป่ะ
มันเป็นยังไงบ้างอ่ะ
ก่อนที่จะกินนะต้องมาแนะนำวัตถุดิบกันก่อนเลยก็จะมี
อือฮึ
corn syrup หรือว่า
เจ้าเก่า
หรือว่าอะไรเอ่ย
น้ำเสื่อม
ข้าวโพดน้ำเชื่อมข้าวโพดหาซื้อได้ที่ไหนคะ
พวด อันนี้เราซื้อมาจาก Shopee
ใช่ เพราะว่ามันไม่ได้หาซื้อได้ง่ายๆเนาะ
ด้วยแบบมันห้างมันปิดเนอะหลายๆอย่างเลยเออก็เลยซื้อยาก
ใช่ อันนี้คืออะไรคะ
น้ำเปล่า
ขวด ขวด
ของขวด
ขวดพลาสติกนะ เวลาบีบเยลลี่ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะ
อื
สามารถบีบได้
ม
ถ้าสมมติเอาขวดแก้วมาใช่ไหม บีบแก้วได้ปะ
ได้
จริงปะ
แตก
อืมแล้วก็นี่ค่ะ ลูกอมซูกัสของเรา
โอ้ ว้าวน่ากินจังอ่ะขอกินอันหนึ่งขอสีเขียว
นี่ ขออีกแล้วเหรอ
ขอ
นะ อ่ะ แต่วันนี้เราใช้สองกลิ่นสองรสนะคะ อันนี้รสส้ม อันนี้รส องุ่น
องุ่น
เราก็มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะ แล้วก็นำลูกอมนะคะ แกะใส่จานไว้เนาะ แกะใส่จานไว้ แล้วเราก็ใส่ corn syrup นะคะ เราจะต้มด้วยกันนะ มีซูกัสแล้วก็ corn syrup เท corn syrup ใส่หม้อต้มนะ สามร้อยมิลลิลิตร เลย แล้วเราก็แกะลูกอมซูกัสเนี่ย ใส่ไว้ในหม้อที่เราใส่ corn syrup แล้วนะคะ คนให้เข้ากันเลยนะ ให้มันเหนียวเหนียวเลยนะ ยืดๆเลย เพราะว่าถ้ามันไม่เหนียวเนี่ย มันจะเป็นแบบน้ำเปล่า คือมันจะไม่สามารถยืดได้ มันจะเป็นเหลวๆอะเหมือนน้ำเปล่าที่ยืดไม่ได้อะค่ะ ต้องทำให้มันเหนียวเหนียวข้นๆเลย เสร็จแล้ว เราก็รอให้มันเย็นแล้วก็เทใส่ขวดนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ลูกอมยืดได้ของเรา ไหนดูสิ
ว้าว
ยืดได้จริงปะ
ย้วยอย่างนั้นน่ะ
no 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 no
ว้าวเป็นไงบ้าง
No, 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 no.
อร่อยค่ะ หวานหวานเปรี้ยวๆ มันก็ยังคงรสซูกัสไว้อยู่เนาะ
อือหือ
สีม่วงนี่มันรสองุ่นเนาะใช่ไหมอือหืออืมอืม
เป็นไง
หวาน เปรี้ยว
ว้าวอืม
ไม่ <laughs> เรียบร้อย
อร่อย
อืม
อืม
นี่ อันนี้รสส้ม
โอ้โหจะสีสวยสีส้ม
สีสดใสมาก
งับก็ให้
อือหือ อืม อันเนี้ยกลิ่นมันเป็นกลิ่นส้มอ่ะ
กลิ่นดีกว่าใช่ไหมกลิ่นแรงกว่านะ
ใช่ มันอร่อยมากเลยอะ
โอ้โหโอ้โหว้าวปาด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 มา
อืม ย้อย
อืม
No, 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 no.
ย้อยย้อย ย้อย
นี่คนดูนะดูความเป็น
ความยืด
อืมหื
อืมย้อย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 อืม
มโอ้ย ไหนลองดูดิ
ลูกอมก็ยืดได้นะเนี่ยอืม
เฮ้ยแต่มันอร่อยจริงนะดูดูดูโอ้ว้าว
อีดูสีของมันค่ะ ดูสี ดูสี
สีมันแบบแจ่มจรัสว้าวมากอะ
เลิศค่ะ เลิศ ผ่านไหมคะ
ผ่าน
อือหือ ชอบรสไหนคะ
แปลว่าสีส้มอะชูกลิ่นกว่าใช่อร่อยกว่า
อร่อยเนาะ กลิ่นมันมันแรงกว่าเนาะ
อืม
แต่ทั้งสองนั้นมันก็อร่อยอยู่
กลิ่นมันมากกว่า อือฮึแต่ถามว่ารสชาติคือรสชาติมาทั้งคู่
อืม
แต่กลิ่นส้มมันมันจะเออมาเต็มกว่า
เลิศ
โอ้โหขอส้มอีกทีดิ
<laughs> เนี่ยค่ะ การทำลูกอมยืดได้ของเรามันสุดยอด perfect
อร่อยนะ
เพราะปกติกินลูกอมก็กินธรรมดาเนาะ อมแล้วก็แบบละลายในปากเนาะ
อืม อืม
แต่เนี้ยมันเหมือนแบบมันสามารถยืดได้เคี้ยวได้ด้วยนะเนี่ย เนี่ย
อืม
อืม อืม อืม เป็นไงคะ
อร่อย work เลยอันนี้เยี่ยม
เยี่ยม ให้กี่ดาว
ให้
ช้าจังอะ
แปดดาว
เอ้า ทำไมไม่ให้
เอาเผื่อความอร่อยไว้สองหน่อยสิ
ว่าเซนไงหาเนี่ย ง่ายค่ะ ทำได้ ใครๆก็ทำได้เลย แค่มีลูกอมซูกัส แล้วก็มี corn syrup เนอะตัวชูโรงเลย
ขาดไม่ได้เลย corn syrup
ใช่ แล้วก็จะเอาไปต้มต้มเคี่ยวให้มันเหนียวเหนียวให้มันเข้ากัน
อืม
แล้วก็ใส่ขวดแค่นี้ แล้วสามารถยืดได้แล้ว
อันนี้ก็แช่ไว้ประมาณ
หนึ่งคืนค่ะ
อื้อหือหนึ่งคืนก็กินได้เลย
แช่ไว้หนึ่งคืนใช่ ซึ่งมันทำง่ายมากๆ ใครสนใจอยากจะทำลองไปทำตามดูนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
ไลค์
กด subscribe และกดกระดิ่ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปสนุกๆแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ใครอยากให้เราทำอะไรให้ดูอีกก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เล
เย
ย
้
บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งกิ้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 งให้พวกเราด้วยนะ